น่าจะมีเรื่องดูแล้ว
เขาโบกอ่ะ
ไม่บอกแล้ว
โบกทำไมอ่ะ
จากอาจารย์ที่
เอาแล้วพี่
เรื่อง
พี่ปาดหน้าเขาเหรอ
ไม่รู้ไงเมื่อกี้ขี่มาเร็วด้วย
โบกใหญ่เลยอ่ะ
จะเอาไปคุยพี่
พี่กู้ภัยใจคอไม่ดีแล้วค่ะมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
อืม อ่า ฮะ
นี่เป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยบางคล้านะคะได้ขับรถตู้เพื่อจะไปปฏิบัติภารกิจที่โรงพยาบาลพุทธโสธรระหว่างทางค่ะรถยนต์คันข้างหน้านี้นะคะรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวขับมาประกบแล้วก็แซงปาดหน้าเลยพร้อมเปิดกระจกกวักมือรัวๆให้จอดก่อนซึ่งตอนนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยในรถคิดว่าอุ้ยเมื่อกี้ต้องขับไปปาดหน้ารถคันนี้มาแน่เลยก็เลยทำให้ไม่พอใจกันหรือเปล่านะคะสุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ขับตามเข้าไปในปั๊มน้ำมันอยากจะเคลียร์ปัญหาให้จบไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ผลลัพธ์คืออะไรไปดูค่ะ
เอาจริงเหรอพี่
พี่ถ่ายไปด้วยพี่เผื่อเขาทำอะไรพี่
พี่มีอะไรครับ พี่มีอะไรครับ
อ๋อพี่ว่าจะเติมน้ำมันทำบุญให้กับรถ
เรียกผม อ๋อ อ๋อ แม่ผมนึกว่ามีเรื่องแล้ว แต่มันทำบุญแล้วครับพี่
ครับ
ขอบคุณมากครับ
พอดีเคยได้รับความช่วยเหลือจากบางค้าเนี่ยแหละ ตอนนั้นแหละที่คุณแม่เขา
อ๋อ ผมก็นึกว่าผมไปปาดหน้าพี่เมื่อกี้
ไม่กล้านะครับเติมน้ำมันเติมน้ำมัน
อ๋อโอเคครับพี่
ร่วมโมทนาบุญกับทีมงานบางค้าด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้ย ตาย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 แล้วหน้าพี่เขาใส่แว่นลงมาตอนแรกหน้าก็นิ่งแบบว่านึกออกป่ะ
คือนึกว่าต้องมีเรื่องแน่ๆแล้ว
เออเอ้พี่เขาเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบหรือเปล่าหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรืออะไรเราไปทำอะไรผิดหรือเปล่านี่
โอ้ ค่ะ
อ๋อเปล่าครับจะขอขอทำบุญเติมน้ำมันให้นะครับโอ้
โอ้ยค่ะเป็นเรื่องที่ทำให้ใจฟูเช้าวันนี้มากๆเลยนะคะเป็นเรื่องของน้ำจิตน้ำใจค่ะที่คุณพี่คนขับรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์คันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเรียกรถกู้ภัยเพื่อจะเติมน้ำมันให้อย่างที่ฟังในคลิปเสียงนะคะบอกว่าเขาเนี่ยเคยได้รับความช่วยเหลือจากรถกู้ภัยบางคล้าวันนี้ขับมาเจอพอดีก็เลยรู้สึกดีใจและอยากจะมอบสิ่งดีๆให้ซึ่งทางหัวหน้าชุดกู้ภัยบางคล้าบอกว่าลูกน้องเจอเหตุการณ์นี้ด้วยความปราบปลื้มยินดีจึงนำมาโพสต์ลงโซเชียลเพื่อขอขอบคุณในน้ำใจของประชาชนคนไทยที่นึกถึงกันเสมอมาค่ะ
อ่า
กำลังจะไปรับเหตุการณ์ครั้งนี้ จากที่ตึงเครียดก็กลายเป็นว่าเป็นเหตุการณ์ที่ดีนะครับว่า พี่ พี่ใจบุญคนนี้นะครับก็ โบกรถเพื่อที่จะให้เรามาเติมน้ำมันนะครับเพราะ อยากจะส่งต่อ ให้ไปช่วยกับคนอื่นต่อนะครับก็เป็นเหตุการณ์น่ารักน่ารักหนึ่งผมก็เลยมองว่าเออจากจากความรุนแรงมันกลายเป็นความน่ารักก็เลย
โอ้อนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ
โอ้ยตอนแรกลุ้นแทบแย่
เออหน้าพี่เขามามันทรงแบบน่ากลัวนิดนึง
ลุ้นไปด้วยเลย <laughs>
ทรงแบบน่าเกรงขามนะฮะคุณผู้ชม
อ่า